โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนครับ ช่องพี่ภูมิมาแล้ว นี่ส่องส่าว TikTok มัธยมเด็ดๆดีว่ะน่ารักไปดูกัน กดไลค์ subscribe กดแชร์ติดตามด้วย จุดได้ยินไหม นี่จะของไม่ได้ได้เก็บได้ยินไหมรักพี่ภูมิคนเดียว เดี๋ยวไปลามดีงามที่ได้เจอเธอ ลมไม่รู้ลมใดพัดผ่านไปเจอไปแล้วก็ว้าววอนกันรักพี่ภูมิคนเดียว อันนี้เดินใจใจ แต่ตอนเพลงนี้ด้วยตอนก็ความแต่ที่เล่นไม่น่าบุญวานแต่ดูแลที่เดีย ดีงามที่ได้เจอเธอก็ไม่รู้ลมใดเพื่อจะผ่านไปเธอมีอะไรว้าววอนที่จะกลับมาดีด ที่จะ บินบิน โคตรเอาอะครับ ได้คิดมันความมันเชียไปชัวไปชัว นั่นเป็นเกมที่เราแต่ใจ เนี่ยเดี๋ยวตอนคือนี้ด้วยลมข้อความแต่นี่จะไม่น่าวุ่นวายแต่นี่จะไม่ได้วุ่นวาย จะไม่เจอเจไหนโอเคครับช่วงนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากไปดูคลิปพี่ชาลีด้วย คลิปมันไม่ค่อยได้ยินเลยครับ ขออภัยด้วยครับ เสียงลมเยอะเกินไหมครับ ขอโทษทุกคนครับ วันนี้ตัวแล้วก่อนบ๊ายบาย